ถ้าเค้กใหญ่มากเนี่ยห้ามใช้ฐานรองเค้กเล็กเด็ดขาด จะทำให้มันสวยได้คืออะไรเขาก็คือวาง stand ขึ้นไปแบบนี้ การทำเค้กเนี่ยปลายทางของมันเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างทุกคนนะใครเข้ามาแล้วสวัสดีทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยแล้วก็เพื่อที่ว่าวันไหนเนี่ยถ้าเรามีไอเดียหรือว่าอยากจะทำเค้กแต่งงานเนาะเราจะได้เอ้ยกลับมาดูได้ว่าอ๋อ เนี่ยฉันจะต้องเตรียมอะไรบ้าง หรือแบบบางทีญาติเราอย่างเงี้ย จะแต่งงาน เฮ้ยฉันทำเค้กเป็นฉันแบบเอ้ยจะทำอะไรให้เขาดีอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะต้องจัดเตรียมอะไรบ้างนะคะเอาอย่างนี้ก่อนทำไมเราถึงต้องทำเค้กแต่งงานเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องทำเค้กแต่งงานเนาะปูเคยไลฟ์ไปเรื่องนึงว่าเวลาที่เราจะต่อยอดงานที่ทำเนาะเวลาที่เราจะต่อยอดงานที่ทำอ่ะเราจะต่อยอดอะไรที่ถ้าให้มันได้ผลมากที่สุดหมายถึงว่าได้เงิน return กลับมาเร็วที่สุดเราต้องทำอะไรที่เราทำอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียโฟกัสที่จะไปทำสิ่งอื่นที่จะไปเริ่มต้นจากศูนย์แบบนี้นะคะเราจะไม่เสียโฟกัสเช่นอย่างเราทำเค้กอยู่ไลฟ์เนี้ยมันอาจจะเหมาะสำหรับมันอาจจะแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอาจจะทำเค้กเป็นอยู่แล้วแล้วอยากจะต่อยอดแบบนี้นะแต่สำหรับมือใหม่ปูอยากให้รู้ว่าการทำเบเกอรี่เนี่ยการทำเค้กเนี่ยปลายทางของมันเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างเนาะเวลาที่เราคิดภาพ เริ่มทำอะไรใหม่ๆเช่นเราอยากจะเริ่มทำธุรกิจเบเกอรี่เนี่ย เราจะแตกแขนงไปอะไรได้บ้างเรารู้หมดดีกว่าที่เราแบบ ไม่รู้เลยแล้วก็คำทางไปเรื่อยๆการที่รู้หมดเราจะรู้ว่าเอ้ยเราจะต้องฝึกอะไรหนึ่งสองสามสี่ฉันจะต้องฝึกอะไรอ๋อมันมีเค้กแต่งงานนะอ๋อมันมีเค้กสามมิตินะอ๋อมันมีเค้กครีมนะอ๋อมันมีบราวนี่นะอ๋อมันมีนั่นมีนี่ แล้วเราก็เลือกการเลือกเนี่ยเลือกจากอะไรจะบอกว่าการเลือกให้เลือกจากการดู the math math หมายความว่าเราจะได้เงินจากสิ่งไหนเร็วที่สุดหมายความว่าเราจะได้เงินจากสิ่งไหนเร็วที่สุดและการได้เงินมาซึ่งสิ่งนั้นน่ะเรามีความสุขกับมันไหม ความสุขคือมาเป็นอันดับหนึ่งถูกปะการที่เราทำเค้กได้เนี่ยการที่เราทำเค้กอ่ะมันคือปูเรียกปูเชื่อว่าทุกคนที่ที่ชอบทำเค้กที่เข้ามาในในในการทำเบเกอรี่อ่ะต้องชอบต้องมีใจรักเพราะว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยมันจะทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างหนักอยู่เนาะสำหรับการทำเบเกอรี่หลายคนอาจคิดว่ามันสบายแต่จริงๆมันมันไม่ได้สบายขนาดนั้นถูกปะแต่ว่ามันมี way ที่จะทำให้มันสบายได้เนาะอย่างที่ปูบอกเนาะปูจะทำ do the math ไอการ do the math น่ะของปูหมายความว่าอะไรสมมติ เดี๋ยวปูขอ add อันนี้เข้ามา ปึ๊บเดี๋ยวก่อนหลบหน้าตัวเองออกไปก่อน อ่ะการ do the math อันนี้ปูนอกเรื่องนิดนึงนะมันจะไม่ใช่ตัว wedding นิดนึงแต่ปูอยากให้รู้ว่าทำไมเราถึงต้องทำดู ทำ wedding ถูกปะ สมมติปู do the math อ่าปูอยากจะได้รายได้เดือนหนึ่งเนี่ยสมมติสมมตินะเดือนหนึ่งปูอยากต้องการได้รายได้เดือนละหนึ่งแสน แล้วไอ้หนึ่งแสนปูจะมาจากอะไรจะมาจากอะไรถ้าสมมุติถ้าสมมุติปู ทำเค้กสามมิติ ตกก้อนละประมาณ สามพัน อ่าถ้าปูทำเค้ก ทรีดี cake แล้วกัน ตกก้อนละประมาณ สามพัน ปูจะต้องทำ สามสิบสามก้อนถูกไหม ในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกัน ถ้าปูไปทำอย่างอื่นนะปูไปทำอย่างอื่นนะอะไรที่จะทำให้ปูได้เดือนละหนึ่งแสนบาท คือเป้าหมายของปูคือเดือนละหนึ่งแสนบาท ถูกไหมในการทำเค้กสมมตินะ สมมตินะอ่ะแล้วปูจะไปทำอะไรที่มันจะได้ ที่มันจะได้เงินแสนหนึ่งอะเค้กสามมิติปูต้องทำสามสิบสามก้อน สมมติถ้าเกิดปูไปทำอะไรดีอะอืมบราวนี่ลองดูบราวนี่สมมตินะ ถ้าปูไปทำบราวนี่ปูก็จะบราวนี่มันขายกล่องหนึ่งก็สักสองร้อยได้ไหมสองร้อยนะสองร้อยสมมติปูขายสองร้อยถ้าปูจะได้หนึ่งแสนปูจะต้องทำยังไงปึ๊บแป๊บหนึ่งนะ หารสองร้อยปึ๊บปูจะต้องทำห้าร้อยกล่อง กล่องในกล่องหนึ่งอาจจะมีหลาย ๆ ชิ้นนะเพราะว่าสองร้อยเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะ เป็นบราวนี่สมมุตินะ แล้วถ้าเกิดปูไปทำปูต้องทำถึงห้าร้อยกล่อง ในขณะที่กำลังปูเนี่ย สมมติปูตัวคนเดียว ปูตัวคนเดียว อย่างเค้กสามมิติยังพอไปได้ใช่ไหมถ้าเกิดสามสิบก้อนต่อวันปูทำแค่หนึ่งก้อน ถูกปะหนึ่งก้อนต่อวันยังพอเป็นไปได้อะถ้าปูตัวคนเดียวนะในตอนแรกๆอะที่ปูทำอะคือปูคิดแบบนี้เลย แบบนี้นะ เสร็จปุ๊บถ้าเกิดปูไป wedding อะ wedding เนี่ยข้อดีมันอยู่ที่มันทำครั้งเดียวแล้วมันได้ก้อนหลายปอนด์ขั้นต่ำงาน wedding อะอยู่ที่ประมาณห้าปอนด์เนาะอย่างเค้กสองชั้นเมื่อวันก่อนก็สามารถทำเป็นงาน wedding ได้นะคราวนี้ว่าถ้าเกิดปูทำ wedding สมมติปูทำ wedding มันจะไม่ใช่ ห้าพัน ตลอดนะ หมายความว่า เอ้ย มันอยู่ที่ ห้า ปอนด์แต่ราคา ห้า ปอนด์มันก็อยู่ประมาณ ห้าหกพัน เนาะอาตีไปสัก หกพัน นั่นหมายความว่าปูจะทำแค่ปึ๊บหาร หกพัน ปึ๊บ สิบหก ก้อน แบบเนี้ย อันนี้คือ wedding cake แบบนี้ทุกคนดูปูให้ดูจำนวนตัวนี้ ดูว่าเราทำอะไรไหว ดูว่าเงินเรามาได้จากอะไรบ้าง สมมุติเงินเรามาได้จาก เดี๋ยวนะ อันนี้มันทำไมไม่ตรงให้ปูเลย นี่เอาอย่างนี้แล้วกัน สมมุติเงินปูได้มาจากสามเวนี้ เงินปูได้มาจากสามเวนี้ ปูก็เลือกที่จะไปทำ เราก็เลือกอะไรที่มันทำเงินให้เราได้ หรือต่อยอดจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ถ้าเราทำเค้ก เราจะต่อยอดไปบราวนี่ก็ได้ เราจะต่อยอดไป wedding ก็ได้ ถ้าเราสามารถทำได้ทุกอย่าง มันก็คือโอกาสไหนเข้ามาเราก็หยิบได้ถูกปะแต่ถ้าเกิดให้ปูเลือกได้ ถ้าเกิดปูมีตัวคนเดียว วันนั้นออเดอร์ที่เข้ามาเป็นออเดอร์บราวนี่กับออเดอร์เค้กแต่งงาน ปูก็เลือกเอาออเดอร์เค้กแต่งงาน เพราะอะไร เพราะว่าราคาต่อหน่วยมันได้เยอะกว่า แล้วด้วยกำลังที่เรามีคนเดียว เราก็ทำได้เลย แบบนี้ อันนี้เลยเป็นสาเหตุว่า เฮ้ย ทำไมปูถึงจะต้องทำ wedding cake อย่างนี้นะทุกคน อันนี้เป็นไอเดีย ปูเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำเค้กอยู่อะแล้วอยากจะหาอะไรต่อยอดเนี่ย หนึ่งในนั้นคือต้องมอง wedding cake ถูกปะหนึ่งในนั้นคือต้องมอง wedding cake ใคร ใครตอนนี้กำลังมองว่า เฮ้ยเราทำเค้กเป็นแล้วระดับหนึ่งเนี่ยเราอยากจะต่อยอดไปด้านอื่นๆบ้าง ใครคิดแบบนี้อยู่กดสองกันเข้ามาให้ปูหน่อยกดสองกันเข้ามาให้ปูหน่อยเดี๋ยวปูจะพาไปดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดคำตอบนั้นมันคือ wedding cake เนี่ยแล้วเราจะต้องทำอย่างไร เค้กแต่งงานคืองานแห่งความรักนะทุกคน เวลาที่เราเค้กไปเราก็ต้องทำจากความรักเนาะทำจากความเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราไปดูขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนทำเค้กแต่งงาน เค้กแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวปูจะเอาให้ดูภาพก่อนอ่ะตัวนี้เป็นงานครีมที่ทำดอกไม้จากฟองดอง บางคนไม่ชอบดอกสด บางคนอยากได้งานฟองดอง ถูกไหม อันนี้เป็นเค้กแต่งงานที่ทำจากฟองดองเลย ปึ๊บ ตัวนี้ก็ทำจากฟองดองแล้วเพิ่มขึ้นมาคือการ paint นะ ตัวนี้เค้กแต่งงานหนึ่งชั้นก็มีนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องแบบหลายชั้นหนึ่งชั้นก็มีอ่าอย่างอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศในเค้กแต่งงาน ก็เป็นเค้กแต่งงานที่แบบว่าเฮ้ยปาดขอบแบบว่าติดขอบเค้กนิดนึง ไม่ถึงกับเปลือย ไม่ถึงกับ naked แต่ว่าปาดติดขอบเค้กนะโชว์ ตัวนี้เป็นเค้กแต่งงานที่อารมณ์แบบเข้ากิมมิค เข้ากิมมิคนะทุกคน สังเกตเห็นไหมมังกรอยู่ข้างบนเนี่ย กับมังกรที่อยู่บนเค้กเนี่ย คือเป็นธีม เพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบของการทำเค้กสามมิติคือมันตอบโจทย์ธีมได้ มันตอบโจทย์ธีมได้อ่าอันนี้คืออารมณ์งานแต่งงานในสวน งานแต่งงานในสวนเนาะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะ manage เค้กให้อยู่งาน outdoor เนี่ย เราต้องมีไอ้ความรู้นะ ตัวนี้อ่ะถ้าเห็นชัดๆ คือตัวนี้เป็นเค้กแต่งงานเนาะ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องมีถูกไหมอ่าตัวนี้ตัวนี้คือกับตัวเมื่อกี้ตัวเดียวกันนะ แบบ smooth smooth ออกไปแบบนี้สวยมากนะ อย่างธีมผลไม้แบบนี้ก็ได้ด้วยนะทุกคน แล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถในช่วงที่มันเป็นหน้างานอะเราสามารถรับอย่างเงี้ยได้หลาย ๆ ก้อนอะ เรา เราเราเราอย่าลืมสมการตัวนี้นะ ถ้าเราได้หลาย ๆ ก้อนนั่นหมายความว่าอะไรสิบหกก้อนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำแค่วันละก้อนถูกปะวันหนึ่งเราทำสามสี่ก้อนแบบเนี้ยจบเลยจบเลยทุกคนนะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เลยจะเป็นว่าเฮ้ยเค้กแต่งงานเราจะต้องมีการเตรียมตัวกับมันก่อนนะ มีการเตรียมตัวกับมันก่อนไม่ใช่ว่าแบบว่า ทื่อๆทำส่งไปสั่งเช้าได้เย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ อย่างน้อยๆ ลูกค้าเนี่ยจะต้องออเดอร์เข้ามาก่อนที่จะแบบถึงดิวเพราะอะไรเพราะฤกษ์งานแต่งงานอะ่ะมันค่อนข้างจำกัดนะทุกคนอย่างในเดือนพฤศจิกายนมันจะมีกี่วันที่เป็นวันฤกษ์งามยามดีถูกไหมในช่วง wedding season เนี่ยมันจะมีกี่วันที่เป็นช่วงฤกษ์งามยามดี แล้วเราเนี่ยวันหนึ่งเราจะทำได้กี่ก้อน เพราะฉะนั้นการจองคิวงานมาสำคัญมากนะถ้าเกิดลูกค้าจองคิวมาก่อน เราก็สามารถ run ให้เขาก่อนได้นะเอาไปดูก่อนการเตรียมตัวก่อนทำเค้กแต่งงาน อันที่หนึ่ง ปูจะไปพาไปดูอันที่หนึ่งแล้วนะ ปึ๊บ ขอเปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะหนึ่ง ของที่จะต้องใช้มันมีอะไรบ้าง ของที่จะต้องใช้คืออะไรคะพี่เนาะอ่าสมมติเค้กตัวนี้ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คืออะไรหนึ่งมาการองสองดอกไม้สามคือ อะไรอะตัวเค้กตัวครีม แผ่นเปลว แล้วก็ฐานรองเค้ก ฐานรองเค้กสำคัญมากนะ ถ้าเค้กใหญ่มากเนี่ยห้ามใช้ฐานรองเค้กเล็กเด็ดขาด เพราะอะไรเวลาคนยกเนี่ยชอบยกชอบจะยกด้านข้าง เวลาคนที่ถือเค้กไม่เป็นชอบจะยกด้านข้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือฐานรองเค้กหักจ้านะ แบบนั้นไม่ได้นะทุกคน ฐานรองเค้กต้องหนาพอที่จะรับน้ำหนักเค้กได้ด้วย ถูกต้องไหม เค้กแต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกัน การเตรียมของเค้กแต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกันหนึ่งก็คือพวกอ่ะ cake board ก่อนเลยอันดับแรก เราจะต้องทำยังไง cake board ก็คือฐานรองเค้ก ฐานรองเค้กที่อยู่ข้างล่างเนาะว่าเราจะต้องทำยังไง ของตกแต่งพวก decoration ต่างๆ ว่าเค้กก้อนนั้นเนี่ยมันมาแบบไหน ต้องเตรียมให้พร้อมนะ เพราะว่าอะไรของตกแต่งต่างๆ มันจะต้องพร้อม อย่าเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่า วันนี้ฉันจะทำเค้กละ เฮ้ย ดอกไม้ยังไม่รู้จะซื้อตรงไหนเลยอะแผ่นแผ่นเปลวทองฉันหมด อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเตรียมเอาไว้ก่อน เตรียมเอาไว้ก่อนแล้วเราอ่ะจะได้แบบทำเค้กได้นะ ตัวเค้กมีอะไรบ้างก็พวกวัตถุดิบ raw material ต่างๆเนาะในการทำตัวเค้ก raw material คืออะไรบ้าง แป้งนมเนยน้ำตาลทุกอย่างต้องครบเพราะอะไร เพราะว่าการทำเค้กแต่งงานมันไม่ใช่แค่ทำเค้กแค่หนึ่งปอนด์สองปอนด์ถูกปะทุกคน การทำเค้กแต่งงานมันทำเค้กทั้งหมด อย่างน้อยอ่ะห้าปอนด์ up ถ้าออเดอร์มันมาสิบปอนด์ up นั่นหมายความว่าคุณจะต้องใช้แป้งเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องใช้นมเท่าไหร่ เออใช้เนยเท่าไหร่ อย่ามาแบบว่าเอ้ยสามวันก่อนวันแต่งงานแล้วแบบ เนยหมดว่ะพี่ <laughs> เนยหมดในตู้เย็นเนยหมดอะไรเงี้ยไม่ได้นะ อย่างนั้นไม่ได้ต้องเตรียมเอาไว้ก่อนต้องคิด double double ไปเลยหาของสต็อกกองเอาไว้เลย โดยเฉพาะมือใหม่ โดยเฉพาะมือใหม่นะ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยจะจะจะสต็อกของน้อย ถูกป่ะเราจะไม่ได้ซื้อมาสต็อกของเยอะแบบนี้ เพราะฉะนั้น plan ให้ดีว่าสูตรนึงเนี่ยฉันใช้เนยเท่าไหร่ แล้วฉันจะต้องมีเนยสต็อกในวันนี้เท่าไหร่ ฉันจะต้องมีไข่เท่าไหร่ เอามาให้หมดนะ พวก raw material เอามาให้หมด ใช้ออกมาเสร็จปุ๊บ plan วันทำงาน เพราะอะไรอย่างที่บอกลูกค้าจองล่วงหน้ามาเดือนหนึ่งก็จริง แต่ว่า เราจะไม่สามารถทำเค้กได้ตั้งแต่ day one ที่ลูกค้าจองถูกปะเราจะมาทำเค้กในวันที่ลูกค้าใกล้ถึงวันงานลูกค้า สมมุติถ้าลูกค้า สมมติว่ามันเป็นวันที่สามธันวา ปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร วันที่หนึ่งธันวาเนี่ย คำถามคือ ถ้าเค้กสามถ้าเราสามารถอบเค้กในวันหนึ่งได้สิบปอนด์แล้วมาทำเค้กสมมตินะออเดอร์วันที่สามธันวาทำเค้กสามชั้นได้ มันเป็นออเดอร์เค้กสามชั้น แล้วเราเนี่ยอบทันไหม วันเดียวเนี่ยเราอบทันไหม ถ้าเป็นห้าชั้นเนี่ย เราจะต้องใช้กี่วันในการอบ เราจะต้องใช้กี่วันในการอบ แล้วเราจะต้องใช้กี่วันในการแต่ง ถ้าเป็นสามชั้นธรรมดาส่วนมากปูจะอบเค้กสมมติหนึ่งธันวาอบเค้ก อบเค้กเสร็จเอาเข้าตู้เย็นไปก่อน เอาเข้าตู้เย็น wrap ให้เรียบร้อยนะ อย่าให้โดนลม เพราะอะไร เพราะเค้กแต่งงานเนี่ยหนึ่งอยู่กับเราแล้วนะสามวัน ไปอยู่หน้างาน คือบางงานเป็นแอร์ถูกปะบางงานเป็น indoor บางงานเป็น outdoor แบบนี้ ไปอยู่หน้างานเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในสภาวะที่แบบไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นปูไม่อยากให้อยู่เก็บกับเรานานมากนะ ปูก็เลยจะอบเค้กก่อนแค่แบบประมาณ แค่แบบประมาณสองวันล่วงหน้า ถ้าเกิดสำหรับเป็นเค้กสามชั้นที่เรารู้ว่าเราอบเสร็จในหนึ่งวัน ถูกปะแล้ววันที่สองธันวาเนี่ย ปูเอามาแต่งเลย มีทั้งวันให้เราแต่ง ทั้งวันนี้หมายความว่าถ้าเราทำพังเรายังมีกลางคืนถูกปะเพื่อที่วันที่สามเนี่ย เตรียมตัวส่งละ วันที่สองเราแต่งเค้ก วันที่สามเราเตรียมตัวส่งได้ การ plan งานของเราก็จะต้องไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน การ plan งานของเราก็จะไม่ต้องไม่ใช่แบบนี้ เราจะต้อง plan ไปล่วงหน้า ล่วงหน้าออกไปอีก เค้กเราเนี่ย แบบเนี้ย สูงขึ้นไปเก้าชั้นอะ เวลาที่เราคำนวณที่เรา plan งาน เราไม่ใช่แค่ plan วันทำงาน เรา plan ตู้เย็นด้วย เรา plan เตาอบด้วย เรา plan เครื่องจักรของเราด้วยว่ามันรับไหวไหม แบบนี้นะทุกคน แต่แรกๆกูยังไม่อยากให้คิดไปแบบว่าไปแบบไกลมาก แต่ว่ามีเอาไว้ก็ดี มีเอาไว้ก็ดี เพื่อที่ว่าอะไร ถ้าเกิดออเดอร์มาเนี่ย ฉันจะได้ลงมือ หมายความว่าเขาจะได้คิดถูกว่าฉันจะต้องคิดแบบไหน ฉันจะต้องซื้ออะไรเพิ่ม หาอะไรเพิ่ม plan งานออกมาแล้ว เค้กเข้าตู้เย็นไม่ได้อะเค้กเข้าตู้เย็นไม่ได้นั่นหมายความว่าอะไร ปูจะต้องปิดหนึ่งห้องหนึ่งห้องเพื่อที่จะเปิดแอร์แบบเบอร์สุด คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะปิดหนึ่งห้องเพื่อเปิดแอร์เบอร์สุด ที่แบบเราจะทำให้เค้กอยู่รอดตลอดคืนนั้นให้ได้นะ แบบนี้แต่ว่าไม่แนะนำแนะนำว่าให้ plan ตู้เย็นดีๆเลย ให้ plan ตู้เย็นดีๆ ให้มันเข้าได้ ข้อสามคือเราต้องดูในเรื่องของแพ็กเกจ เพราะว่า เราทำเค้กแต่งงานเสร็จแล้วอะเราจะไม่สามารถที่จะย้ายมัน ไปถึงหน้างานได้ โดยที่ไม่มีแพ็กเกจถูกปะแล้วแพ็กเกจมันอะ ไม่มีขายตาม หมายความว่าอะไร มันมีแหละ ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กอะมันก็มีขายตามร้านเบเกอรี่ ถามว่ามีไหมก็มี แต่ถ้ามันเป็นไซส์ใหญ่ oversize อะเราก็จะต้องเตรียมแพ็กเกจนะ ตัวแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีกล่องใส แบบนี้ มี ถามว่ามีไหม มี แต่ถามว่ามัน match กับไซส์เค้กเราทุกก้อนไหม ไม่ match เพราะฉะนั้นถ้ามันหาไม่ได้ เราต้องผลิตกล่องเอง อะไรอะที่มันจะมาผลิตกล่องได้ future board อะไรอีกอะ แต่ว่าเวลาที่ทำกล่องกระดาษเนี่ย มันจะต้องมีแบบว่าห่อนิดนึงนะ เค้กจริงเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงคือ หนึ่ง เรื่องการละลาย สอง เรื่องการยึดโครงต่างๆ สาม เรื่อง packaging นะ อย่าลืมเรื่องการเตรียมกล่อง ถ้าเกิดว่า เอ้ย มันไปไกลมากแล้วเราจะต้องแบบว่าใส่ cool pack ใส่ไดไอซ์อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร Dairy Queen ไหม ที่มุมกล่องเค้กเขาอะจะมีไดไอซ์แบบเนี้ย จะมีไดไอซ์ใส่ข้างๆแบบเนี้ยเราจะต้องแบบว่า create มา match กับตัวกล่องเค้กของเรา สิ่งที่เขาทำคือเขาพัน เฮ้ยตอนแรกผมว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่เวลาเอามาทำจริงๆ เฮ้ยมันได้ผลแฮะ มันได้ผลแฮะ คือเขาเอามาพันถูกป่ะ พันเพื่ออะไร พันเพื่อปิดรูโฟมอะ คือคือใส่ใส่ข้างในมันแข็งเราก็จริง ใส่เกลือไปให้มันเป็นน้ำแข็งแห้งเราก็จริงใช่ป่ะ แต่ว่ากล่องโฟมอะเขายังพันเทปอะอีกอีกแบบทั้งโฟมเลยอะเออ อันนั้นอะมันจะช่วยเก็บความเย็นได้มากขึ้น นี่ อันนี้ไม่มันไม่ได้เรียนมานะ แต่ว่าเอ้ยไปสังเกตเห็นเขาทำแล้วก็แบบว่าทำไมเขาต้องทำวะ เออ แล้วเราลองมาทำดู เฮ้ย มันได้ผลเปลืองเทปหน่อย แต่ว่าก็ได้ผลนะ วิธีเก็บรักษาสำคัญมาก อย่างที่บอกทำเค้กเสร็จแล้วจะต้องมี เราพูดเกินไปแล้วเหรอเนี่ย จะต้องมีที่เก็บถูกปะอุณหภูมิที่จะต้องใช้เก็บของมันอะใช่ปะอุณหภูมิตู้เย็นปกติเนาะ สี่ถึงแปด องศา แผนวันเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดใครมีตู้เย็นอันเดียว อย่าเพิ่งซื้อของเข้าตู้เย็น ให้ผ่านช่วงนี้ก่อน สั่งกินเอาก่อนนะ อย่าเพิ่งทำกับข้าว เยอะแยะนะทุกคน เคลียร์ตู้เย็นให้ชัดเจน เคลียร์ตู้เย็นให้พอว่า เฮ้ย ฉันจะใส่อะไรบ้าง plan เอาไว้ ไม่ใช่ plan เฉพาะก่อนวันส่งเค้กนะ plan ตั้งแต่วันทำเค้กเลย สมมุติเราทำเค้ก เราจะทำเค้กงานแต่งวันที่สาม เราจะทำเค้กวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเนี่ยตู้เย็นต้องว่างแล้ว เพราะอะไร เพราะอบเค้กเสร็จจะต้องเข้าตู้เย็นแล้ว ตีเค้กเสร็จต้องมีครีมอีก ครีมก็ต้องเข้าตู้เย็นแล้วถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเคลียร์ตู้ไว้เลย หาวิธีเก็บตั้งแต่วันที่หนึ่ง เรายกตัวอย่างเค้กแต่งงาน อ่ะ สไตล์นี้แล้วกัน สมมุติว่าสูงชั้นละห้านิ้ว ถูกป่ะ ชั้นละห้านิ้วเนี่ย บางทีเราชอบคำนวณผิด เราชอบคำนวณว่า จะชอบคำนวณว่า เฮ้ย เค้กชั้นสิบห้านิ้ว เคลียร์ตู้เย็นไว้แค่สิบห้านิ้วก็พอจบ อย่า ทุกคน เราจะชอบมีอะไรแบบนี้ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อ่ะ สมมติเพิ่มขึ้นมาอีก สามนิ้ว มันก็จะเป็นสิบแปดนิ้วถูกแล้วใช่ป่ะ แล้วยังมีอะไรอีก เค้กบอร์ด เค้กบอร์ดที่เราจะต้องใช้ ตรงนี้ก็บวกหนึ่งแล้วนะ เสร็จปุ๊บ อะไรอีกที่เราจะต้องทำก็คือ เพราะว่าเค้กเข้าตู้เย็นเนี่ย เราจะแบบเข้าตู้เย็นแบบเปล่าๆไม่ได้นะ ตัวกล่องเนี่ยมันจะพอดีกิ๊บกับตัวแต่งก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวตัวแต่งฉันหัก เดี๋ยวดอกไม้ฉันช้ำ นี่ไม่ได้อีก ความสูงของกล่องตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกสองนิ้ว บวกไปอีกสองนิ้ว เห็นไหมว่าจากที่เราคิดว่าเค้กของเราเนี่ยมันแค่สิบห้านิ้วอะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ปึ๊บตรงนี้ เราต้องหาตู้เก็บที่ให้มันได้ความสูง ยี่สิบเอ็ด นิ้วให้ได้ ก่อนที่จะรับงาน เพราะฉะนั้นถ้าหาไม่ได้ ตอนรับงานต้องบอกลูกค้าว่าเราได้จำกัดที่เท่าไหร่ เราทำได้สูงแค่นี้นะ ถ้าสูงมากกว่านี้สิ่งที่เราจะต้อง ถ้าลูกค้าอยากได้จริงๆ สิ่งที่เราทำได้คือไปแต่งหน้างาน ไปแต่งหน้างาน แต่หน้างานมันจะกดดันเรานะ ถ้าสำหรับเค้กก้อนแรก step ต่อไปคืออะไรคะ เรื่องการขนส่งเบาะหน้าเบาะหลัง สมมติรถเก๋งนะ ถ้าเค้กไม่ใหญ่มากมันยังจะวางตรงนี้ได้ ตรงเบาะตรงพื้นตรงนี้ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่เรียบที่สุดถูกปะสิ่งที่เราจะต้องทำได้คือเราก็จะมีช่องนี้ถูกปะทุกคน ที่มันใหญ่ขึ้นมาอีก เราก็จะไปวางตรงนี้ พอวางตรงนี้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรนี้ เค้กเราควรจะอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นห้ามให้เค้กเอียง ห้ามให้เค้กเอียงในช่องนี้เด็ดขาดนะคะ อันเนี้ยงานเนี้ยห้องโถงใหญ่มากนะ ห้องโถงใหญ่มาก แต่ว่าเค้กอะแค่สามชั้น สิ่งที่จะทำให้มันสวยได้คืออะไร เขาก็คือวาง stand ขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเค้กอย่างเดียว ถูกปะมันยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะ ฝากเอาไว้นะสำหรับ ห้า ขั้นตอนในการเตรียมตัวก่อนทำเค้กแต่งงาน เราเชื่อว่าไลฟ์นี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ที่จะสามารถเอาไปต่อยอดทำเค้กแต่งงานได้นะคะ แล้วเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เรามาเจอกันใหม่กับการทำเค้กแต่งงานสไตล์แบบง่ายๆ แต่แบบโห จริงเหรอพี่ที่มันจะทำเป็นเค้กแต่งงานแบบนี้ได้นะ อยากให้ติดตามกัน เก้าโมงเหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอหัวใจมารัวๆก่อนจบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ วันที่ ยี่สิบ ค่ะ บ๊ายบาย